ครับสวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับเกี่ยวกับวิธีการผสมตัวแอปซ่านะครับตัวสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่าแปดสิบนะครับกับตัวผลิตภัณฑ์ซอยพลัส ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะนำไปทำการปรับปรุงดินหรือว่าดูแลดินให้กับพืชของเรานะครับโดยที่ จะมีสองตัวนี้นะครับเป็นสองตัวนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ตัวแอปซ่านะครับแล้วก็ตัวซอยพลัสนะครับผมครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันเลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนกันนะครับว่าทำยังไงนะครับก็อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราเตรียมน้ำในอัตราถังที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือว่าจะเป็นถัง ขนาดประมาณยี่สิบลิตรนะครับ ซึ่งก็ผมได้บรรจุน้ำไปไปก่อนเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราใส่แอปซ่าผสมลงไปนะครับ แอปซ่าก็ไม่ต้องใช้เยอะนะครับผม ในหนึ่งฝานี้นะครับจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบซีซีนะครับในหนึ่งฝานี้นะฮะซึ่งก็ให้เรากะประมาณ แค่ สองถึงสามซีซีนะครับในการใช้แต่ละครั้งนะครับซึ่งก็ หนึ่งขวดนี้ประหยัดมากๆเลยนะครับมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ อ่า ใส่ให้ให้ทั่วเลยนะครับใส่ลงไปแล้วก็ ล้างฝาแบบนี้ลงไปได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็จากนั้นให้เราทำการคนก่อนเลยนะครับ ดูไม้ให้สะอาดนะครับ ก็ทำการคนครับ คนคนเพื่อให้ตัว แอปซ่านะครับกระจายให้ทั่วนะครับซึ่งในขณะเดียวกันนะครับตัวแอปซ่าก็จะไปทำการปรับสภาพของน้ำนะครับ ลดความเป็นกรดเป็นด่างในน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำลักษณะแบบไหนก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นน้ำกร่อยหรือว่าน้ำห้วยน้ำคลองตามบ้านเราน้ำประปานะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ ให้ตัวแอปซ่าทำการปรับเรื่องของน้ำให้เสร็จก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการนำตัวซอยพลัสนะครับผมตัวซอยพลัสซึ่งเป็นตัวอาหารจุลินทรีย์ทางดินนะครับตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ เขย่านิดนึงก่อนนะครับ เขย่าเพื่อกระตุ้นนะครับตัว จุลินทรีย์นะครับตัวอาหารนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมจะขอใช้ตัวฝา ของตัวแอปซ่านะครับเป็นตัว ตวงแล้วกันนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อสักครู่ครับหนึ่งฝานี้ก็จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบซีซีนะครับผมแล้วก็ใช้แค่ประมาณห้าสิบซีซีหรือหกสิบซีซีนะครับไม่ไม่ไม่เกินนี้นะครับไม่ต้องมากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยกว่านี้นะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับโดยในรอบนี้ผม จะใช้อยู่ที่ประมาณ หกสิบแล้วกันนะครับผมหกสิบซีซีแล้วกันนะฮะ หนึ่งฝา สองฝา อาจจะไกลนิดนึงนะเพราะว่า ไม่มีผู้ช่วย <laughs> มาจับกล้องให้ก็เลยไม่ได้ซูมมาใกล้ๆให้เห็นแบบ ชัดกว่านี้นะครับแต่ก็เอาเป็นว่าเราใส่ไปสามฝานะครับ ห้าสิบหรือว่าหกสิบก็ได้นะครับผมไม่เกินนี้ไม่น้อยกว่านี้นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ เพื่อเป็นการ เติมนะครับ เติม สารอาหารลงดินนะครับ ซึ่ง ในดินของเราเองนะครับก็จะมีตัวจุลินทรีย์ของเขาอยู่แล้วนะครับที่เขาอยู่ในดินนะครับ ซึ่งเมื่อเราเติมตัวซอยพัดลงไปก็จะทำให้ เหมือนกับ ในดินก็จะมีธาตุอาหารแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์เหล่านี้สามารถที่จะ กัดกินหรือว่านำตัว ธาตุอาหารเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในดินครับในกระบวนการของดินนะครับ แล้วก็ซอยพัดนะครับซอยพัดนี้ก็จะไปช่วย ตัวแอปซ่านะครับแอปซ่าก็จะไปช่วยในเรื่องของการ ทำให้หน้าดินของเรา ไม่แข็งนะครับให้ดินร่วนซุยนะครับ ปลดปล่อยนะครับเขาเรียกว่าปลดปล่อยธาตุอาหารที่อยู่ในดินออกมานะครับ คนครับ คนแบบนี้ให้ทั่วนะฮะ จะสังเกตได้ว่าน้ำของเราตอนนี้กลายเป็นสีค่อนข้าง ดำแล้วก็เข้มข้นมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวซอยพัดนะครับ มีความเข้มข้นสูงนะครับ อย่าลืมปิดฝานะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ผมจะเติมน้ำแบบว่าไม่ต้องเต็มมากนะครับเพื่อที่เราจะได้ผสมไปก่อนนะครับจากนั้นเราก็เอาน้ำที่เหลือนะครับเติมลงไปนะครับให้ได้ในปริมาณที่ พอดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะนำไปฉีดพ่นรอบทรงต้น ลำไยหรือว่า ผลไม้ของเราพืชผลของเราได้เลยนะครับผมเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาฉีดพ่นให้ดูนะครับใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตามแนวทรงพุ่มนะครับ ไม่จำเป็นต้องชุ่มมากก็ได้นะครับผม อันนี้นะฮะ นี่อีกต้นหนึ่งนะฮะ อ่า ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในคลิปนี้ก็ใครมีคำถามนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยหรือท่านใดที่ มีประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะแนะนำได้นะครับติชมได้นะครับผมครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้ครับแล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ